น้องเกลกลับมาจากโรงเรียนนะเล่นแต่โทรศัพท์ทำไมไม่ช่วยแม่ทำงานบ้านไม่ช่วยแม่ดูน้องบ้าง
เอ้า
เล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียวไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาอ้างโตแล้วทำไมไม่ช่วยกันบ้าง ต่อไปนี้นะแม่จะยึดโทรศัพท์ไม่ต้องเล่นเลย
โอ้แม่อะไรก็บ่นน่ารำคาญหนีออกจากบ้านดีกว่า เบื่อแม่ละ
หนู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 จะไปไหนไปอยู่บ้านลุงไหมฮะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ไปอยู่บ้านลุงเถอะ
ไม่เอา
ไปไหนคนเดียวเนี่ยไปอยู่กับลุงไป
แก้วแม่
ใครอะลูก
ไม่รู้
แม่ตามหาหนูตั้งนานหนูไปไหนมา
หนูจะหนีออกจากบ้านนะหนูเบื่อแม่แม่เอาแต่บ่นทั้งวันเลย
โอ้แม่ขอโทษนะลูกต่อไปแม่จะพูดดีๆกับหนูแม่จะเข้าใจหนูมากกว่านี้นะ
หนูก็ขอโทษแม่เหมือนกันค่ะที่หนูจะออกจากบ้าน
ค่ะ แม่ขอโทษนะลูกนะ ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่รักหนูนะ